การเซ็กกับแฟนที่เราโอเคมีปะ
เอาแล้วเข้าแล้วผมรออยู่จังหวะ
เอาเปิด
เขาประเด็นเลย
เนี้ย
อันนี้เลยเหรอ
เขาประเด็นเลยเออ
เอากับแฟนเท่านั้นใช่ไหม
กับแฟนเท่านั้นอ่ะ
เป็นแฟนคนที่คบในช่วงที่เราอยู่มัธยม
อืม
แต่ว่าแฟนเราอยู่มหาลัย
อือหือ
อืมรอยุ่นใหญ่นะเนี่ย
อ่า
รุ่นใหญ่เลย
อะไรดุนดุนเลยนะ
อุ้ย
อะไรดุนดุนนะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นอ๋อรุ่นเออพูดไม่
รุ่นใหญ่ รอเรือกระดอเด็กเรามีปัญหาแล้วเนี่ย
เออ พูดก็ไม่เคยถอก
ผมรอดออยู่ฮะ
อ๋อ
คือมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เราไปหาเขาโดยที่เราไม่บอกเว้ยเราเปิดเข้าไปปุ๊บเจอช็อตแบบ
แอสพารากัสอยู่
นะเฮ้ยแต่คือเขาไม่รู้เลยว่าเราไปทีนี้ก็แบบปิดประตูเสร็จปุ๊บสำคัญคือเราแม่งเหมือนแบบมันจี๊ดมันเจ็บจนแบบเราไม่ทำอะไรไม่ถูกอะเราได้แต่แบบเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วไปนั่งอยู่ตรงบันไดอะด้วยตอนนั้นมันยังเด็กมากอะความรู้สึกของเราคือแบบเรามีเขาเป็นคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ในมุมของเขามันคืออีกแบบนึงอะไรเงี้ย
อือฮึ ครับ อ่า
จนทำให้เรามีวิธีคิดกับมุมมองความรักในช่วงนั้นเปลี่ยนเลย